ลงจนได้โอ้ คูณ10รู้เรื่องจ้าพี่ โอ้คูณ10โอ้
คำเตือน คลิปนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิง ไม่แนะนำให้ทำตาม อายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ที่ไม่ถือบ้องและจำหลอด
เอาละครับสวัสดีพี่ๆทุกท่านด้วยวันนี้เราจะไปเล่นเกม Lucky Neko นะกับงบ 5,000 6,000 อาตีไป 6,000 นะพี่ๆนะ ยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันว่าวันนี้ bet 400 bet หนักๆจะแตกมากน้อยจะแค่ไหนนะครับผมบอกเลยยิ่ง bet เยอะยิ่งแตกง่ายนะพี่ๆนะ ยิ่งแตกเยอะด้วยยังไงนะครับก่อนดูคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยเนาะยังไงก็ฝากคอมเมนต์ให้กันด้วยแล้วกัน จะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปนะพี่ๆนะ ไปจ้า ต้องมีมาต่อ เงียบกริบ โอ้โห ไม่ลงเลยเว้ย สวย รู้เรื่องคูณ2มาต่อคูณ2ไปคูณ4โอ้โห เอาว่ะตัวคูณหนักอยู่เหมือนกันนะคูณมาแต่แตกไม่เยอะ <laughs> คูณมาเยอะแต่แตกไม่เยอะนะพี่ๆนะ งับเกรบ โอ้โห มาหน่อยมาหน่อยมาหน่อย2ไอ้3 4ไปจ้า โอ้โหสวยงาม ไปจ้า รู้เรื่อง โอ้โห ไปครับต้องมีมาต่อนะพี่ๆนะ โอ้โหไหลกันยาวๆไหลกันยาวๆ ไปจ้ะ ตอนนี้ก็บวกมาแล้วนะครับผม 14,000 14,000ไปจ้ะ มา ไปครับ ใส่กันต่อนะพี่ๆนะ ไปจ้า มา มา มาสวยดอกนี้ดอกนี้ นั่นแหละมาคูณ2ไปโอ้โห ขอเข้า free spin บ้างก็ได้นะพี่ๆนะแต่ free spin เกมแมวนี่บอกเลยว่าเกลือจัดพี่ๆจะเป็นแมวนรกหรือแมวสวรรค์เราก็ไม่มีทางรู้ได้นะครับผมต้องลองดูนะพี่ๆเนาะ ช่วงเมื่อก่อนนะครับที่ผมเล่นใหม่ๆแตกโคตรง่ายเดี๋ยวนี้ก็แบบ ก็แตกอยู่แต่แบบ ก็แตกอยู่แต่มันยากนิดนึงแต่แตกทีแตกเยอะ ไปจะคูณ2ไป มาโอ้โหรู้เรื่อง เคลงโอ้ยเคไม่ลงว่ะพี่ มาจ้าดอกนี้คูณ2ไปต่อเจมานั่นแหละสวย สวยโอ้โห ลงหน่อยลงหน่อย รู้เรื่องเขาต้มเครื่อง โอ้โหมา10คูณ2รู้เรื่องจ้ะ ไปจ้าดอกนี้สวยงาม มาขอเพิ่มหน่อยขอเพิ่มหน่อยขอเพิ่มหน่อยตอนนี้มา10,000เดียวเองโอ้โหทุนมาเยอะอยู่นะวันเนี้ย ไปจ้ะคูณ2รู้เรื่อง10เอ้ย10ไม่ได้แล้วเพราะมันไม่มีลุ้นแล้วเพราะข้างบนเป็นแถวเลื่อนเนาะ โอ้โหนี่ ขนาดเทอร์โบแล้วนะ อุ้ยซูชิโอ้โหขยับออกมาอีกนิดนึงก็ไม่ได้เนาะ ขอหน่อย ขอหน่อย หนักๆหน่อยหนักๆหน่อยหนักๆหน่อย ลงจนได้โอ้คูณ10รู้เรื่องจ่ายพี่ โอ้คูณ10โอ้มา20,000ว่ะ20,000ว่ะ เอาว่ะ โอ้โห19,000เอาเป็นว่านะครับวันนี้ก็ลาไปเพียงเท่านี้แล้วกันใครอยากตามมาลิงก์ใต้โปรไฟล์ก่อนไปก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยเนาะยังไงก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าขออนุญาตไปทลายซับก่อนนะจ๊ะสวัสดีจ้า